สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับกับผมจิ๊บ SakuraNene กันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับนะตอนนี้เรามาอยู่กับเกมบังโดรินะครับผม BanG Dream! Girls Band Party เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกับการสุ่มกาชาปองนะครับกับตู้ Dream Fest เนาะซึ่ง วันนี้พิเศษหน่อยก็แล้วกันสำหรับอีเวนต์ครั้งนี้นะครับเราก็ไม่ได้ทำคลิปสุ่มกาชามาเนิ่นนานมากแล้วนะก็ตอนที่ผมกำลังอัดเนี่ยคลิปรีวิวอีเวนต์ตอนนี้กำลัง render อยู่นะครับก็คือแบบว่า รีบปั่นรีบปั่นให้เสร็จพอปั่นเสร็จปุ๊บปลดล็อกเนื้อเรื่องเสร็จปุ๊บก็เนี่ยครับก็มาสุ่มกาชาปองเลยนะฮะ คือแบบไม่รอวันสุดท้ายหรอกนะฮะคือปกติเนี่ยตู้ Dream Fest ที่ผมเคยสุ่มมาเนี่ย ผมจะรอจนถึงวันสุดท้ายก่อนแล้วค่อยไปสุ่มตู้กาชานะครับแล้วก็แบบส่วนใหญ่เนี่ยผมจะสุ่มหลังใหม่นะแล้วก็แบบเอามาโพสต์ใน Facebook บ้างใน YouTube บ้างว่าผมได้ตัวอะไรบ้างแต่ครั้งนี้ อันนี้ผมจัดเป็นพิเศษเลยละกันนะก็คือสุ่มกาชาเป็นแบบคลิปเลยละกันทำเป็นแบบคลิปเลยละกันนะครับจะได้เห็นผมว่าผมเกลือขนาดไหนนะ อ้าวมาตู้กาชาปองกันครับ แม่ในที่สุดเพชรที่เราเก็บสะสมมา 25,000 นะครับเกือบ 26,000 เนี่ยก็มันถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องละลายมันแล้วนะฮะเป้าหมายของผมก็คือ ชุดนะครับตัวละครมาชิโร่จังอันนี้ก็อยากได้เหมือนกันนะครับส่วนฮีนะเนี่ยผมขอข้ามแล้วกันก็ไม่ค่อยอยากได้สักเท่าไหร่นะครับนะแล้วก็จะมีทางด้านของวงเลเซอร์ซิเลตนะครับทั้งชูชูแล้วก็พาเลโอนะครับนะชุดว่ายน้ำอันนี้ก็อยากได้เช่นเดียวกันนะแล้วก็อาซาฮิโรกะอาซาฮิโรกะก็โอเคนะก็โอเคอยู่นะนี่ก็ชอบชุดน้องของเหมือนกันนะครับนะแต่ว่าถ้าไม่ได้ ถ้าเป็นหลุด rate เนี่ย ก็ขอเป็นเลเซอร์ซิเลตกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเลเซอร์ซิเลตเนี่ยผมมีการ์ดสีดาวแค่ตัวเดียวเองเนาะก็คือชูชูเนี่ยแหละนะอ้าวมาผมจะสุ่มจนกระทั่งเหลือเพชรประมาณสัก600หรือว่า500เพชรกันแล้วกันนะคือเหลือไว้ในการเติมลูกไฟบ้างก็ดีนะอ้าวมา ตู้คูณ2 Dream Fest จัดไปครับน่าจะสุ่มได้ประมาณสัก 4-5 ครั้งเนาะก็น่าจะหมดแล้วแหละอ้าวมา คือเกมนี้บอกเลยครับว่าใส่ฟรีอยู่ได้แต่โคตรเหนื่อยครับเพราะว่าเกมนี้ใช้เพชรในการสุ่มกาชาเยอะมากถ้าเทียบกับเกมอื่นแล้วก็เพชรฟรีเนี่ยถึงแม้จะแจกบ่อยแต่ก็แจกไม่ได้เยอะนะฮะไม่เหมือนกับพินเซตหรอกอ้าวมาเริ่มกันครับรถแรกครับ10รถแรกไป เอาแหละมาแล้วครับ อย่างนี้รอก่อนรอโหลดก่อนถ้าโหลดนานนี่แสดงว่าเราจะได้ของดีนะ <laughs> เอามา ปึ๊บเป็นไงโอ้โหแท่งสีเหลืองครับน่าจะไม่ได้4ดาวรอบแรกอ้าวมาครับว่าได้อะไรเอ่ย โอเคอันนี้จะเป็นคาโอรุ ชูชูครับโอ้ชูชูชุดใหม่โอเค
だから顔は
โอ้อันนี้จะเป็นไซโยครับ
少しだけ新鮮な気持ち
ไซโย3 ดาว
というのかしら。
3ดาวนะครับนี่ อ๋ออันนี้เป็นการ์ดซ้ำวาย <laughs> การ์ดซ้ำนะเนี่ย ดิซาโต้ ตรงนี้จะเป็นน้องฮีนะอ๋อนี่การ์ดใหม่นะ ฮิมาริ ยูกินะ ลิซี่เอ้ยอันนี้จะเป็นโทกะ โทโกะใช่ไหมโทโกะ
お願いだから私の言葉を聞いて。
โอ้โห <laughs> จะกี้อะไรขนาดนั้นลูกเอ้ยนี่อ๋อจิซาโต้ครับแล้วก็เป็นการ์ดซ้ำด้วยสรุปก็คือรอบแรกโคตรเกลือครับ <laughs> 3ดาวออก2การ์ดแต่เป็นการ์ดซ้ำล้วนๆเลยโอ้ให้ตายเถอะซาร่าเอ้ยอ้าวไม่เป็นไรมารอบที่2ครับ ไป คลิปนี้อาจจะไม่นานนะ แต่ว่า อยากเห็นผมเกลือขนาดนั้นก็จัดไป ใครๆก็ชอบอยู่แล้ว มา เป็นไงครับ อ้าว เอาแล้วเอาแล้วท่านผู้ชมครับ4ดาวมาแล้วครับแท่งไฟสีรุ้งนี้แสดงว่า4ดาวมาแล้วครับท่านอ้าวมาขอเปิดหน่อยละกันครับ โอเคฮากุมิครับ อีฟจังครับ มายะจ้า อาโกะจัง
皆さん、
โอ้โหหลุดเลท
一緒に天下を取りに行きましょう。
ได้ยินเสียงแล้วน่าจะเป็นอีฟจังนะครับนะอีฟจัง เป็น4ดาวนะฮะเป็นการ์ดพัดจันทร์นะฮะการ์ดพัดจันทร์4ดาวโอเคหลุดเลท แต่ว่าก็ยังเกลือนะเพราะว่ามันไม่ใช่เลเซอร์ซีเลตนะโอ้ให้ตายเถอะ
自分は今のコースを泥ガチャで滑りたいです。
โอ้โห พาสเทลอีกแล้ว <laughs> เป็นอะไรกับพาสเทลวะเนี่ยโอ้มายะครับโอ้แล้วการ์ดซ้ำด้วยโอ้ให้ตายเถอะ นะ
やっぱりあやさんは
โอ้อีกแล้วโอ้มายะอีกแล้ว
頑張り屋のあやさんですね。
เฮ้ยทำไมรอบนี้พาสเทลนี่คือเต็มๆเลยเนี่ยโอ้โห โอเคคือได้ตัวใหม่มา1ตัวครับก็คืออีฟจังนะฮะนอกนั้นนี่คือเกลือครับ นี่เป็นไงล่ะ BanG Dream ไม่เคยปราณีใครครับมารอบที่3ครับรอบ2นี่ไม่รู้เป็นไรเนี่ยโอ้โหได้แต่พาสเทล <laughs> เนี่ยแล้วพาสเทลเกือบหมดเลยเนี่ยโอ้โห สงสัยผมคงชอบอายะจังนะเนี่ย <laughs> ชอบวงพาสเทลบ่อยเกินไปเกมเหมือนจะรู้ก็เลยแบบสุ่มพาสเทลมาให้ เอ้ามารอบ3เป็นไงโอ้สีเหลืองครับ ไม่ใช่สีดาวอ่ะอย่างน้อยก็ล็อกกะมาหน่อยเถอะลูกเอ้ย ล็อกกะครับ
リミリンは
โอ้โห ไม่ใช่ล็อกกะแต่เป็นซายะแทน
本当にユリ先輩のこと好きなんだね。
อะไรอะไรมันอะไรอะไรก็ผิดคาดไปหมดอ่ะเนี่ยโอ้แล้วการ์ดซ้ำด้วย
何をするかはあなたの
โอ้โหยาชิโอยุยครับจากโมโฟริก้า ยุยครับแล้วก็เป็นการ์ดซ้ำอีกด้วยครับโอ้โหพ่อแกแม่แก้ว พระเจ้ากล้วยกล้วยตากสงสัยงานนี้คงจะเกลือแน่นอนแหละครับ โรคไตเริ่มถามหาแล้วตอนนี้ นี่ น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละครับ
この地図があれば
โอ้โห โคโคโลนครับ
宝探しができるのね。
โคโลแฮปปี้เวิร์ครับอ่ะมา เป็นการ์ดซ้ำอีกด้วย โอ้โหมีอีกครับคราวนี้จะเป็นยูกินะเนี่ย
ロゼリアに全てをかける覚悟はある。
ยูกินะนะครับ ใช่ไหม นั่นไงใช่ด้วยแล้วก็เป็นการ์ดซ้ำอีกโอ้โหฆ่ากูเถอะอย่างนี้ <laughs> การ์ด3ดาวออกมาตั้ง4การ์ดแต่ว่าซ้ำหมดเลยโอ้โหเกมนี้เรียกว่าฆ่าฉันให้ตายซะจะดีกว่านะฆ่าฉันเถอะ <laughs> อ่ะไปรถที่40ครับ โอ้โหเป็นไง เอาละรอโหลดครับ ฆ่าฉันให้ตายดีกว่าเอาโหลดไม่ไปอีกwhat the fuck รู้สึกว่าเน็ต Wi-Fi ของผมเริ่มไม่ดีแล้ว เนี่ยครับดูตามภาพนี้กันเลยก็แล้วกันว่ามันเกิดขนาดไหน <laughs> อ้าวมาโหลด โอ้โหสีเหลืองอีกแล้ว รู้สึกว่าความหวังที่จะได้4ดาวสักตัวหนึ่งก็คงจะไม่มีแล้วมั้ง <laughs> เอาล็อกกะมาล็อกกะมาหน่อยลูก เอาล็อกกะมานะอาซากิล็อกกะ ไป ไป โอ้โหไม่ออกเลยเหรอลูกไม่ออกเลยเหรอ ออกแต่2ดาวอย่างเดียวเลยลูกเอ้ย โอ้โห ไม่ออกไม่ออกเลยไม่ออกเลยเหรอลูก โอ้โหมิตาเกะรัน
闇の力がやばいことは分かった。
รันจังครับ ได้รันจ้ะรันแล้วรันรัน แล้วก็การ์ดซ้ำด้วยเพราะคุณเอ๋ย อะไรมันจะโหดร้ายขนาดนี้วะเนี่ยนะอ้าวโลที่50ครับจะหมดแล้วเพชรเหลือ 13,000 แล้วตอนนี้ ออกมาหน่อยลูกดีมเฟสนะออกมาหน่อยลูกเอ้ย ออกมาหน่อย <laughs> ไม่ออก <laughs> แม่เชียร์ไปเชียร์มาไม่ออกแม่ อ่ะมา2ดาวครับ2ดาวครับวันนี้ โอ้โหอาโกะครับ
最近ちょっとお疲れな気がするから心配だよ。
อาโกะ3 ดาว ดูสิเป็นการ์ดซ้ำซะด้วยนะฮะผมมีแล้ว โอ้ได้การ์ดใหม่1ตัวครับเมื่อกี้ขึ้นว่า new
大丈夫？
ยูกินะอีกแล้วมียูกินะจังครับ
みんなわかっ
<laughs> ยูกิเมียวยูกิเมียวโอเคการ์ดใหม่ไม่ว่า <laughs> โอเคยูกิเมียวครับ มา
いただきます。
นั่นไงมาแล้ว
お返しに
ล็อกกะมาแล้วล็อกกะล็อกกะ
私のもどうぞ。
มาสักที <laughs> โอเคในที่สุดก็มาสักทีครับ แถมด้วยมิเชลครับมิซากิ
わけわかん
ว่าไปนั่น มิซากิครับออกการ์ดซ้ำโอเคก็ยังดี นะฮะได้ทางด้านของอาซาฮิล็อกกะแล้วนะครับตรงตามอีเวนต์เนาะแล้วก็ทางด้านของ มิยาโตะยุกินะนะครับนะเป็นการ์ด3ดาวการ์ดพระจันทร์เนาะโอเคนะครับแล้วก็ได้2ดาวตัวใหม่นะครับก็คือทางด้านของ ลิซี่นะครับนะลิซาเน่เนาะ2ดาวครับนอกนั้นก็เกลือ มา เหลือ10,000เดียวแล้วตอนนี้ โลที่60ครับท่าน สีดาวออกเถอะสีดาวออกเถอะสีดาวสีดาวทำไมไม่ออกเฮ้ยเดี๋ยวนี่ Dream Fest ใช่ปะเนี่ยทำไมมันออกยากเหลือเกินเนี่ย แม่ เนี่ยพาเลโอจ้า ไปเรื่อยๆครับ โอ้โหไม่ออกเลยเหรอไม่ออกเลยเหรอลูก ไม่ออกเลยเหรอลูก โอ้โห อาริสะ
やべえ、テンション上がるわ。
อาริสะจังครับป๊อปปิ้นปาร์ตี้ อ่ะโอเคการ์ดใหม่ครับจบ ได้แค่นี้เนาะ มา เหลือ 8,300 แล้ว ออกเถอะผมไหว้แล้วออกเถอะครับ โอ้โห Dream Fest เพิ่ม rate ในการออก2เท่าแต่รู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเนี่ยนั่นไงโอ้โหสีเหลืองครับ อายะจังครับ
突然だが、
คาโอรุครับ
この麗しいお姫様をさらわせてもらうよ。
จาก Hello Happy World เริ่มเครียดแล้วเนี่ยเริ่มเครียดแล้วเนี่ย คือออกหน่อยเถอะนะโอ้โห ไม่ออกเลย2ดาวอย่างเดียวเลย ไง โอ้โหจิซาโต้ครับ
私も
พาสเทลอีกแล้ว
お手伝いしましょうか。
นี่ เรียบร้อยครับ รอบหน้าน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะเหลือ 5,800 ได้อีก2รอบอ้าวไป จะหมดตัวอยู่แล้ว โอ้ยโหลดนานโหลดนานแปลว่าอาจจะได้4ดาว อาจจะใช่นะ นั่นไงมาแล้วมาแล้วครับท่าน4ดาวมาแล้วโอ้โห ขอร้องเถอะครับว่าอย่าเป็นพาสเทลอย่าเป็นตัวซ้ำนะครับอย่าขอร้องอย่านะอย่านะ เอามา โอเคอีฟจังครับ ลันจัง ปีนะ โอ้โหคาซึมิครับ
アート乾杯。
คาซึมิครับอ่ะคาซึมิก็ยังดีครับเพราะว่าคาซึมิเนี่ยผมยังไม่มี4ดาวเลยนะถ้าจำไม่ผิดโอเคก็ยังดี นะคาซึมินะครับ มามีอีกไหม4ดาวมีไหมครับลูก ไม่ออกเลยลูกน่าจะหมดโปรแค่นี้ครับโอ้โห
今度こそ大丈夫だよ。
แหม่ แค่นั้นแหละครับโอ้ตัวใหม่ตัวใหม่ผมดันกดเร็วไปหน่อย นี่ ทางด้านของน้องผมลืมชื่อแล้วมีคาซึมินะครับ1ตัวแล้วก็ทางด้านของ อะไรนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลืมชื่อแล้วอ่ะ เอาไม่เป็นไร <laughs> ช่างมันแล้วกัน <laughs> กาชามันมึนหัวเรียบร้อยแล้วอ่ะ โอเค นี่ไงตัวนี้ไง อ๋อนี่ครับอยู่กับพิซาโต้นะครับแล้วก็ทางด้านของ เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันในวิกิผมลืมแล้วจริงๆ <laughs> กาชามันทำให้สมองของผมมึนไปแล้ว มา น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วแหละครับนะนี่เหลือ 3,300 แล้วเอ้าไป เอ้ยได้อีกรอบหนึ่งนะน่าจะอีกได้อีกรอบหนึ่งนะโอเค โอเคโอ้โห สีเหลือง จบแล้ว ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วมั้งเนี่ย โอเค ไป ลุ้นกันทีละตัวครับไม่มีการกดอ้าว เฮ้ย4ดาวครับ4ดาวครับ <laughs> ได้น้องฮีนะ ก็ยังดีวะ ได้ Dream Fest แล้วได้การ์ด Dream Fest แล้วแต่เป็นน้องฮีนะครับ ก็ยังดีอะวะก็ยังดีก็ยังดี เนาะ คือมันก็แปลกนะแบบตัวที่เราแบบไม่อยากได้ก็ได้เนาะแต่ตัวที่แบบอยากได้แต่ก็ไม่ได้ โอเค
ま、
นี่ครับ
行くって決めた以上は楽しもう。
มิเชลอีกแล้วครับท่าน โอเคการ์ดซ้ำครับ โอ้สรุปโดยรวมนะครับได้การ์ด Dream Fest มาครับ1ตัว น้องฮีนะครับแต่รู้สึกเสียใจนิดหน่อยอ่ะไม่ใช่เลเซอร์ซีเลตเนาะ <laughs> เลเซอร์ซีเลตนี่ก็ยังเป็นลูกเมียน้อยต่อไปนะ โอเคได้อีก1รอบนะรอบสุดท้ายครับ รถที่100แล้ว มา โหลดนานแปลว่าอาจจะได้เชื่อว่าอย่างนั้น นะ ปึ๊บเป็นไงครับ โอ้โหเรียบร้อยจบแล้วเลเซอร์ซีเลตจบแล้วนะไม่มีแล้วเรียบร้อย ไป นั่นไงมินิลินครับ <laughs> โอเคผมนึกชื่อได้แล้วมินิลินนะฮะมินิลินโอ้กาซัมครับ อ้าว
私をパレオにしてくれて
พาเลโอ
ありがとうございます。
พาเลโอครับ เอ้ยได้แล้วโอ้โห นึกว่าจะแบบโอ้โหเกลือแล้วได้วะ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับเกม BanG Dream นี่
花ちゃんからの呼び出し、
ใครอะ
いつも突然だね。
เล่เหรออ้าวเวรกรรมดัน skip <laughs> กดเร็วไปหน่อย
ああ、今日は星がよく見えそう。
ฮะ ฮีนะ ฮีนะอีกแล้วเหรอ ฮะโอ้ฮีนะครับ โอ้โหรอบนี้ฮีนะนี่ได้กำไรเยอะเลยโอ้โหฮีนะอีกแล้วแม่เป็นอะไรกับน้องฮีนะเนี่ย
あなたたち、
ยูกินะครับ
聖夜に全てをかける覚悟はある？
โอเคตัวเดิมนี่เรียบร้อย อ๋อเลอันนี้ไงเลผมได้ไปแล้วนี่หว่าโอเคครับตัวซ้ำนี่ไง โอ้อยู่กับคารุนะเนี่ยโอ้โหฮีนะฮีนะนี่ไงผมได้มาแล้วได้พาเลโอมาแล้วครับโอเค ก็ถือว่าดี อ่ะเดี๋ยวสุ่มอีกนิดนึงละกันครับตอนนี้ต้องใช้เพชร250แล้วเนาะเหลือ595เพราะฉะนั้นก็อ่ะมารอบสุดท้ายครับ แล้วก็พอแค่นี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวต้องเหลือเพชรเอาไว้ นั่นนะฮะก็คือ อะไรนะเติมเพชรเอ้ยเติมลูกไฟเนาะโอเคไม่ต้องแล้วแหละครับจบเรียบร้อย ก็แค่นี้แหละครับสำหรับตู้กาชาปองนะโดยรวมถือว่า ก็เกือบเกลือนะก็เกือบเกลือแล้วก็โอเคครับเสียดายที่ผมไม่ได้น้องชูชูใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ที่ผมได้เนี่ยจากตู้นี้เนี่ย มาชิโร่ผมไม่ได้แต่ว่าผมได้น้องฮีนะแล้วก็ได้ทางด้านของพาเลโอนะครับนี่พาเลโอนี่ ก็โอเคนะ เฮ้ยดีว่ะดีว่ะแล้วก็มีน้อง ล็อกกะด้วยโอเคผมจะได้เสริมทีมนะครับจะได้เสริมทีมเนาะอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับไม่สุ่มต่อแล้วตังค์หมดแล้ว <laughs> เหลือเพชร900 เอ้ยเหลือเพชรแค่
ちょうど聞いたお金で
595อ่ะมาครับ เดี๋ยวนะเพชร เดี๋ยว นี่ อ่ะนี่โอเค แล้วก็พาเลโอครับเปลี่ยนนะ เปลี่ยนจ้านี่ เป็นไงล่ะเทพยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับส่วนทางด้านของคุณเลก็เกลือไปแล้วกันนะ <laughs> การ์ดยิ้มคนเดียวแล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมอัปเกรดน้องก่อนแล้วกันครับดูซิว่าจะเป็นยังไง เอาเวรกรรมนี่ มาแล้วก็อัปเกรดน้องซะ โหใช้เยอะเนี่ย ส่วนน้องฮีนะนะครับการ์ด Dream Fest เนี่ยเดี๋ยวดูอีเวนต์ก่อนถ้าอีเวนต์ใหม่มามันตรงตามอีเวนต์ที่เขา บอกเนี่ยก็เดี๋ยวจะหยิบเอามาใช้นะครับนะ นี่พาเลโอเป็นไงล่ะ แหมสาวสองสีตาสองสีสีม่วงกับสีฟ้าโอ้สวยนะเนี่ย ใช้ตั๋วเยอะเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าตั๋วของผมนี่คือดองเอาไว้เยอะครับ ดองเยอะมากเลยอ่ะ นี่โอเคก็จะประมาณนี้อ่ะอัปเกรดให้น้องหน่อยครับ นี่ โหลดนาน โอเคแค่นี้แหละครับส่วนเนื้อเรื่องก็เดี๋ยวค่อยไปดูทีหลังหลังไมค์กันแล้วกันนะอ่ะแล้วก็อาซาฮิล็อกกะครับล็อกกะจัง มาอัปเกรดเลย เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดให้น้องดีกว่าเปลี่ยนชุดให้น้องก่อน แหมโหลดนานครับ โอเคทำการอัปเกรดครับโอ้โหหินหยกนี่ถือว่าใช้เยอะเนี่ยครั้งนี้ นี่เป็นไงเอ้ยสวยอ่ะสวยดีครับไป เรียบร้อยแค่นั้นแหละครับ มาเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดให้น้องกันดีกว่า ประมาณนี้เนาะนี่เป็นไงล่ะแล้วก็เอาพาเลโอมาหัวหน้าทีมเลยครับสลับสับเปลี่ยน นี่โอเค เรียบร้อย ให้มันจัด เครื่องดนตรีจัดทีมอัตโนมัติครับ เรียบร้อย ก็ เดี๋ยวดูพลังทีมก่อน multi battle life เท่าไหร่339,000เอ้ย339,000โอเคถือว่าดีขึ้นครับถือว่าดีขึ้นเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดดีกว่า เดี๋ยวก่อนอื่นนี่ member list โอ้โหเนี่ยครับ แล้วก็ เลือกให้หมดไปเลย เพื่อจะได้ซื้อตั๋วทองมาครับแล้วสุ่มสักรอบหนึ่งเนาะ นี่โอ้โหเยอะมากอ่ะโอ้โห999 999นี่ครับบรรดาพวกเกลือทั้งหลายเอาไปละลายครับนี่เรียบร้อยแล้วก็ไปซื้อตั๋วทองเนาะ เอ้ยยังมีอีกเหรออ๋อโมโฟนิก้าลืม เลือกให้หมดไปเลยโอ้มีอยู่1,000เนาะ เรียบร้อยครับ เอามาแลกได้ไหมเนี่ย เอามาแลกได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้ไม่แลกไม่ได้แลกไม่ได้ มันต้อง300เนาะ โอเคไม่เป็นไรครับ แล้วก็ ไม่ใช่แบนสตอรี่มัวโซอีกแล้วเรา นี่ อ่ะนี่เอาไปแลกสติกเกอร์หน่อยครับ นี่ เรียบร้อย มาสุ่มสักอีกทีครับตั๋วทอง เอาตั๋วทองมาสุ่มครับเพื่อมาแลกเกลือโดยเฉพาะ นี่มา1ใบครับใช้ไปเลย เผื่ออาจได้สีดาวนะเผื่อแค่เผื่อไว้ก่อน มา โอ้โห สีทองครับ และดูแล้วน่าจะเกลือ <laughs> นั่นไง บอกแล้ว นะฮะเอาตั๋วไปแลกเกลือครับ ยังเป็นความจริงอยู่เสมอ เดี๋ยวกดรับนั่นก่อน โอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดให้น้องดีกว่า พาเลโอก่อนเลยเนาะ
夏はやっぱり
นี่ โอเค เอ้ย ชุดสวยนะเนี่ย
では
สวยดีเนาะแล้วก็อาซาฮิล็อกกะครับ ล็อกกะชุดไม่ค่อยเยอะเนี่ย นี่ไง นี่ล็อกกะ เอ้ย ดีดีดี นี่แหละครับ เนี่ยชอบชุดล็อกกะที่สุดแล้ว <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการสุ่มกาชาปองในคลิปนี้นะฮะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับ พอใจแค่พอใจนะ ไม่ได้แบบดีมากนะครับนะ ก็โอเค <laughs> นะครับนะ หมดแล้วสำหรับเพชรเนาะ ก็สะสมกันใหม่ครับ อีกประมาณ ปีหน้าค่อยมาสุ่มใหม่แล้วกันนะ เพราะว่ากว่าจะถึง แบบเก็บเพชรได้ถึง 25,000 เนี่ยก็ถือว่าใช้เวลานานมากสำหรับเกมนี้เนาะ เพราะว่าเป็นเกมที่ใช้เพชรสุ่มค่อนข้างเยอะ แล้วก็แจกเพชรถึงแม้จะบ่อยแต่โคตรน้อยครับเนาะ ก็ยังไงก็สู้ๆกันแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่เป็นมือใหม่แนะนำว่าให้สุ่มเนี่ยช่วงนี้นี่แหละครับ ก็คือช่วงตู้ Dream Fest นี่แหละจะดีที่สุดนะครับ เอาล่ะตอนนี้หมดเวลาแล้วละครับนะ subscribe และแชร์กันได้นะครับนะ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมกับผมจิ๊บ SakuraNene ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Now let me open the sky 溶け合ったバイルス触れてあらわになるほど Goodbye in the loneliness 壊れたリアリティ虹に黒を差し飛び立つ。今すぐ抜け出して正気が迷路安定したコントラストへ。